เทคนิคคลีนผมขึ้นแน่นเรียงตัวสวยเป็นธรรมชาติ รู้เร็ว รักษาเร็ว ดูดีเร็ว วันนี้หมอพอขอโชว์เคส ครับวันนี้หมอมีเคสอายุน้อยที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางและรักษากับหมอไปมาโชว์ให้ทุกคนดูกันนะครับ เคสนี้นะครับน้องเปียโนอายุเพียง ยี่สิบ ปีนะครับมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางจากกรรมพันธุ์มาปรึกษาหมอเนาะเราทำการรักษาโดยการปลูกผมถาวรบริเวณหน้าผากด้านหน้า เพื่อปรับกรอบหน้าให้แคบลง จากนั้นเราบำรุงรักษาด้วย Anti Hair Loss โปรแกรมบวกกับกลุ่ม Premium พี อาร์ พี Plus เพื่อบำรุงรักษาผมที่มีอยู่ให้มันแข็งแรงแล้วก็เส้นใหญ่ขึ้นนะครับผม อันนี้คือ area ที่หมอประเมินไว้ว่าเราจะทำการปลูกผมไป หลังจากนั้นเราทำการปลูกผมไปบริเวณด้านหน้า แบบที่ทุกคนเห็นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหลังปลูกเนี่ยกราฟแน่นสวยเป็นธรรมชาตินะครับผม หลังปลูกไปประมาณหนึ่งเดือนผมก็จะเริ่มร่วงครับ แล้วก็ สองถึงสาม เดือนผมก็จะขึ้นขึ้นร่วงๆอยู่แบบนี้ พอเข้าสู่เดือนที่สามเดือนที่สี่ผมก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับผม แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนล่าสุดน้องปลูกผมไปได้ประมาณเจ็ดเดือน อันนี้เจ็ดเดือนนะครับ จะเห็นว่าผมขึ้นหนาแล้ว แนวผมเป็นตามที่เราออกแบบกันไว้เลยครับตั้งแต่แรกสำหรับคนที่ปลูกผมไปแล้วเนี่ย ช่วงสองถึงสามเดือนแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องผมผมร่วงอยู่แล้ว ก็คือเป็นภาวะ hair shedding หรือว่า shock loss เนี่ยครับ เหมือนเราปลูกต้นไม้ไปแล้วมันมีการผลัดใบนะครับเนาะแต่ว่ารากมันฝังแล้ว เดี๋ยวผมจริงๆจะขึ้นประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่นะจะเริ่มขึ้น การฉายแสงหรือการบำรุงรักษาอื่นๆเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้ทั้งเลือดมาเลี้ยงเส้นผมดีสารอาหารมาเลี้ยงดี ซึ่งทำให้ผมเติบโตเร็ว แล้วก็ทำให้ผมเส้นใหญ่ด้วยครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางเรื่องกรรมพันธุ์นะครับ สามารถมาปรึกษาหมอได้ที่ All About Clinic นะครับ ตอนนี้เรามีกันทั้งหมด สี่ สาขาแล้วนะครับ ก็คือที่ขอนแก่นที่อุดรที่กรุงเทพพระรามเก้านะครับ แล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดนี้ที่โคราชแล้วเจอกันนะครับ